สวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอีกเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมครับก่อนอื่นนะเรามา <coughs> อัปเดตนะครับผลการแข่งขันที่เราได้วิเคราะห์กันไว้เมื่อวันก่อนกันนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางอาร์เมเนียบิเลเฟลกับเอาส์บวกนะครับคู่นี้แม้ว่าจากสถิติที่เจอกันเนี่ยเอาส์บวกอาจจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มากกว่านะครับแต่ว่าช่วงหลังมานี้นะครับฟอร์มในบ้านของบิเลเฟลนั้นดูดีมากๆนะครับแต่นะครับแต่ว่านะครับทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ใกล้โซนตกชั้นเหลือเกินนะครับเกมนี้ผมมองว่าทั้งคู่น่าจะ play safe นะครับเลยมองว่าคู่นี้เลยน่าจะจบลงที่เสมอนะครับ แล้วก็เกมก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเกมนี้อัตราการครองบอลเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับแต่เป็นเอาส์บวกนะครับที่ยิงคมกว่านะครับเข้ากรอบหนึ่งครั้งเป็นประตูเลยนะครับเก็บชัยชนะกลับบ้านไปในส่วนของเอาส์บวกนะครับคู่ที่สองเป็นอินเตอร์มิลานกับซาแลนิตาน่านะครับคู่นี้ผมให้อินเตอร์มิลานนะครับซึ่งก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับในส่วนของ อินเตอร์มิลานนะครับหากต้องมาเจอกับทีมอันดับบ๊วยอย่างซาแลนิตาน่านะครับสุดท้ายนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะครับลาตาโรมาติเนสนะครับกดแฮตทริกไปนะครับพร้อมกับเอดินเซโก นะฮะหวดไปอีกสองนะครับถล่มซาเลนิตาน่าเละเลยนะครับนัดนี้นะครับ คู่ที่สามครับเป็นอาราเบสกับเซบีย่านะครับคู่นี้ผมมองว่าเซบีย่าครบเครื่องกว่านะครับทั้งจากสถิติที่เจอกันเองแล้วก็ฟอร์มของเซบีย่าในฤดูกาลนี้ก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายนะครับแม้ว่าเซบีย่าจะครองความได้เปรียบมากกว่าในรูปเกมทั้งหมดนะครับแต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้นะครับทำให้คู่นี้เสมอกันไปแบบไร้สกอร์นะครับคู่สุดท้ายครับลอริยองกับโอลิมปิกลียงนะครับคู่นี้ผมแอบเชียร์โอลิมปิกลียงนะ เนื่องจากช่วงที่ช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยฟอร์มของลียงดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับสุดท้ายลียงทำได้จริงๆนะครับกดไป สี่หนึ่ง นะครับโดยโรเมงเฟฟนะครับยิงเปิดและยิงปิดให้นะครับจบเกมก็เก็บ เอ็ม วี พี กลับบ้านไปนะครับสรุปนะฮะเราวิเคราะห์กันไปถูกสองคู่กับพลาดสองคู่นะไม่น่าเลยนะครับวันนี้นะเสียดายนะครับผมเอาละฮะมาเริ่มกันใหม่ในส่วนของวันนี้นะครับวันนี้ก็มีสี่คู่เหมือนเดิมนะครับเป็นสองคู่จากพรีเมียร์ลีกแล้วก็สองคู่จากเซเรียอานะครับคู่แรกเป็นวัตฟอร์ดพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่ที่สองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่ที่สามเป็นจูเวนตุสพบกับสเปเซียนะครับและสุดท้ายนาโปลีพบกับเอซีมิลานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้เริ่มที่สามทุ่มนะครับคืนวันอาทิตย์ตามเวลาบ้านเรานะครับผมเป็นวัตฟอร์ดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็น เจ้าบ้านนะครับวัตฟอร์ดนะฮะ ทีมจากอันดับที่ สิบเก้า อยู่ในโซนตกชั้นนะมี สิบเก้า แต้มพอดีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากอันดับที่ หก อย่างอาร์เซนอลนะครับที่ตอนนี้มี สี่สิบห้า แต้มนะครับแต้มห่างกันโอ้เยอะพอสมควรอยู่นะครับผม สามสิบหก แต้มนะครับ ขออภัยนะครับ ยี่สิบหก แต้มนะครับ โดย สิบ ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้เหนือกว่าชนะไป เจ็ด ครั้งนะครับวัตฟอร์ดชนะไปเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองเสมอกันครั้งหนึ่งนะครับนัดล่าสุดเป็นวัตฟอร์ดนะครับบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เป็นอาร์เซนอลเก็บชัยชนะในบ้านไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งวัตฟอร์ดเนี่ยไปเยือนอาร์เซนอลสองครั้งนะครับก็พ่ายกลับบ้านทั้งสองครั้งนะครับ ในส่วนของนะครับเกมที่อาร์เซนอลนะครับบุกไปเยือนนะครับสี่ครั้งล่าสุดที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนวัตฟอร์ดนั้นแพ้ให้กับวัตฟอร์ดเพียงแค่ครั้งเดียวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับก็ณณจุดนี้ก็ถือว่าอาร์เซนอลได้เปรียบพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้กันนะครับเกมเหย้านะครับของวัตฟอร์ดนะครับสิบสาม ครั้งที่เล่นในบ้านแพ้ไปถึง สิบนะครับชนะเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองเสมอครั้งหนึ่งนะครับอยู่เปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับในส่วนของเกมเยือนของอาร์เซนอลนะครับสิบเอ็ด ครั้งนะครับที่ออกไปเยือนแพ้ห้าชนะห้าครับเสมอหนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดูดีกว่าวัตฟอร์ดอยู่พอสมควรนะครับมาดูสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านกันก่อนนะครับสิบนัดล่าสุดของวัตฟอร์ดนั้นย่ำแย่มากนะครับชนะไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับแพ้หกเสมอสามนะครับนัดล่าสุดไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดนี้จบลงที่เสมอแบบไร้สกอร์นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่ในนัดล่าสุดสำหรับวัตฟอร์ดนะก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับโดนพาเลสถล่มเละเลยนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมในส่วนของเกมรับในบ้านอื่นๆของวัตฟอร์ดนะครับย่ำแย่แล้วนะครับสี่ครั้งล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับพร้อมกับไร้สกอร์เนี่ยแพ้แบบ หมดหมดรูปเลยสามครั้งนะครับไบรตันเนี่ยศูนย์สองนะครับนอริชศูนย์สามก่อนนั้นสเปอร์อีกศูนย์หนึ่งเละเทะนะครับสำหรับเกมในบ้านของวัตฟอร์ดในช่วงหลังนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับอาร์เซนอลโอ้ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับสิบนัดล่าสุดชนะห้านะครับเสมอสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟนะครับเก็บชัยชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของอาร์เซนอลนะครับสี่ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนกับแพ้ครั้งหนึ่งนะครับให้กับ Nottingham Forest นะครับในศึก เอฟ เอ Cup นะครับก็ชวดตัวเข้าศึก เอฟ เอ Cup ไปในนั้นเองนะครับก็น่าเสียดายนั่นนี่นะครับในส่วนของเกมเยือนอื่นก็ถือว่าโอเคนะครับห้าครั้งล่าสุดเนี่ยนอกถ้าไม่นับเออขออภัยนะครับสี่ครั้งล่าสุดถ้าไม่นับนัดที่แพ้เขาเก็บคลีนชีทได้ทุกนัดนะครับรวมถึงนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนั้นนี่ยันเสมอไปได้นะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ดูดีมากนะครับส่วนของเกมเยือนของอาร์เซนอลช่วงหลังมานี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้งคู่ในนัดนี้กันนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับวันนี้น่าจะมาในแผน สี่ สา สาม นะครับนัดนี้จะไม่มีแน่เลยคือนิโคลัสเอ็นกูลูแล้วก็อิสไมนาอิสไมลาซาที่เจ็บนะครับในส่วนของรายหลังนะครับอิสไมลาซาน่าจะได้ทาง เคนเซม่านะครับลงมาชดเชยในด้านซ้ายได้อยู่นะครับรวมไปถึงปีเตอร์เอเตโบนะครับที่ตอนนี้นะครับ แม้ว่าจะยังไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้นะครับแต่จากการรายงานก็พบว่าใกล้ฟิตเต็มร้อยละนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทางวัตฟอร์ดนะครับในส่วนของอาร์เซนอลนะครับนัดนี้ น่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนัดนี้ทาเกฮิโรโทมิยาสึนะครับคาดว่าไม่พร้อมใช้งานนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นทาง เซดริกโซอาเรสนะครับจะยืนหลังด้านขวาแทนนะครับแล้วก็เอมิลสมิธโรนะครับที่หายจากอาการป่วยแล้วก็กลับมาซ้อมแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่พร้อมลงในนัดนี้นะส่วนคู่หูนะครับอย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วก็นิโคลัสเปเป้นะครับที่นัดที่แล้วในลุกจากมานั่งสำรองมาพาทีมนะครับคว้าชัยเหนือวูฟไปได้ในนัดที่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีชื่อลงใน สิบเอ็ด ตัวจริงเช่นกันในนัดนี้นะครับก็ยังคงนั่งสำรองต่อไปนะครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะนัดที่แล้วโชว์ฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับสรุปกันเลยละกันนะครับคู่นี้นะครับนัดนี้คาดว่านะครับไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลนะครับที่จะบุกมาเก็บสามแต้มจากทีมที่เกมเหย้าเนี่ยย่ำแย่ที่สุดในลีกตอนนี้นะครับซึ่งวัตฟอร์ดเนี่ยแพ้ในบ้านมาเจ็ดนัดติดแล้วเอาจริงนะครับนี่นับแค่เฉพาะในลีกนะซึ่งอาร์เซนอลนะครับช่วงหลังฤดูกาลนี้ฟอร์มดีใช้ได้นะครับเกมเยือนในลีกตอนนี้นะชนะมาสามนัดติดนะครับแล้วก็สามนัดล่าสุดที่พวกเขาเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดเช่นกันในสามนัดล่าสุดนะไม่นับเกมมันไม่ใช่เกมเดียวนะเกมทั้งหมดสามนัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้เช่นกันนะครับโดยรวมแล้วนะครับยังไงเนี่ย ทีมเต็งวันนี้ก็เป็นอาร์เซนอลแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ถัดมานะครับเป็นคู่ Highlight คู่บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้เลยนะครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิด เอทิฮัด สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตะกันห้าทุ่มครึ่งนะครับคืนวันอาทิตย์ตามเวลาบ้านเรานะเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นศึกของ top four นะครับระหว่างจ่าฝูงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของอันดับที่สี่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยมีแต้มห่างกันเพียงแค่ สิบสี่แต้มโอ้ขออภัยนะครับสิบ สิบ สิบหกแต้มเท่านั้นเองนะฮะ ก็ถือว่า ค่อนข้าง ใกล้เคียงนะครับไม่ใกล้ห่างอยู่นะโดยสิบครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็ เป็นทาง แมนซิตี้นะครับที่ เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าอยู่หน่อยนึงนะครับชนะไปได้ห้าครั้งนะครับแมนยูชนะไปได้สี่เอ่อสี่ครั้งนะครับเสมอกันครั้งหนึ่งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นแมนซิตี้นะครับบุกมาเยือน โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วเก็บชัยชนะกลับบ้านไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของเกมนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกมาเยือนเอติฮัดนะครับสามครั้งล่าสุดที่บุกมาเยือนเอติฮัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยชนะกลับบ้านไปได้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่า ฤดูกาลก่อนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีนะครับแต่ฤดูกาลนี้นี่ก็ไม่แน่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับทั้งฤดูกาลของทั้งคู่กันนะครับในส่วนของเกมเหย้า ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสิบ สิบสาม นัดนะครับชนะไปสิบนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเพิ่งมาแพ้ให้กับ สเปอร์เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเป็นครั้งที่สองนะก็ถือว่าเกมในบ้านของแมน แมนซิตี้เนี่ยดูดีมากในฤดูกาลนี้นะครับได้เปอร์เซ็นต์ rate ไปที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเกมเยือนนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสิบสามนัดเท่ากันนะครับกลับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่หกเท่านั้นเองนะครับแต่ก็แพ้แค่สองนะเสมอห้านะครับอยู่เปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จริงๆก็ยังด้อยกว่าจ่าฝูงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ ตรงตรงจุดนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันนะครับของทั้งคู่กันเริ่มที่เริ่มที่เจ้าบ้านนะครับจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับสเปอร์นะครับอย่างที่ผมบอกไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองในเกมเหย้านะครับในส่วนของเกมทั้งหมดนะครับชนะไปแปดเสมอหนึ่งครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันในเกมที่ไปเยือนนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนปีเตอร์โบโรนะครับคว้าตัว เอฟ เอ คัพไปได้นะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในส่วนของเกมรับนะครับ สี่ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านอย่างที่บอกไปนะครับก็เพิ่งมาแพ้กับสเปอร์เป็นครั้งที่สองนี่แหละนะครับก่อนหน้านั้นก็เก็บชัยชนะมายาวเลยในส่วนของ แมนซิตี้นะครับสี่ครั้งล่าสุดเนี่ยเก็บคลีนชีทไปได้ถึงสองครั้งนะครับก็ถือว่าน่ากลัวอยู่ดีในส่วนของเกมเหย้าของแมนซิตี้นะในส่วนของทีมเยือนนะครับสิบนัดล่าสุดของยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าจะไม่แพ้ใครเลยในสิบนัดล่าสุดเนี่ยแต่ว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่สำหรับฟอร์มช่วงนี้นะครับ หนักเสมอนะเสมอหกนะครับชนะไปเพียงแค่สี่เท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือวัตฟอร์ดได้นะครับจบไป แบบไร้สกอร์กับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในส่วนของเกมเยือนนะครับของยูไนเต็ดนะครับห้าครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองในนัดที่เจอกับลีดส์และก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เหลือก็เสมอรวดเลยนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะหากต้องมาเยือนกับแมนซิตี้ที่เกมในบ้านค่อนข้างโหดเลยในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้งคู่ในนัดนี้กันนะครับวันนี้แมนซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาในแผนเดียวกันนะครับ สี่ สาม สาม ทั้งคู่เลยนะครับโดยทางเจ้าบ้านนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นัดนี้จะไม่มีนาธาเอเก้นะครับโคพาเมอร์นะครับรวมไปถึงรูเบนดิแอสนะครับที่เจ็บนะครับทางรูเบนดิแอสเนี่ยเจ็บในเกมที่แล้วที่เจอกับปีเตอร์โบโรนะครับแล้วก็นี่เป็นปัญหาใหญ่ของซิตี้เลยนะครับเนื่องจากดิแอสเนี่ยเจ็บยาวน่าจะราวๆ สี่ถึงหก สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับในส่วนของคู่หูนะครับอย่างแจ็คกรีลิชกับ เกเบรียลเครซุสเนี่ยที่หลังจากจบนัดที่แล้วเนี่ยก็เหมือนจะมีปัญหาด้านอาการบาดเจ็บนะครับในนั้นนี่ต้อง drop ทั้งคู่ออกมานั่งสำรองก่อนนะครับว่าน่าจะไม่มีชื่อของทั้งคู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับรวมไปถึงทางราฮิมสเตอร์ริงนะครับที่ผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าประทับใจประทับใจเท่าไหร่นะ ยิงไม่ค่อยได้เลยในช่วงหลังเจ็ดนัดหลังเนี่ยน่าจะยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับรวมไปถึงนะครับจากสถิติที่สเตอร์ริงมาเจอกับปีศาจแดงเนี่ย ยิงไม่ได้สักประตูเลยนะครับจากราวๆยี่สิบกว่านัด ยี่สิบสาม นัดประมาณนี้นะครับยิงไม่ได้สักครั้งนะครับฉะนั้นนัดนี้เขาโดน drop อย่างแน่นอนสำหรับสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับแมนดี้นะครับที่คดีความยังไม่จบนะครับยังต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันอีกในวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับก็คาดว่าน่าจะไม่ได้ลงไม่ได้ลงเล่นอีกนานนะครับสำหรับทาง แมนซิตี้ก็ประมาณนี้นะครับบิ๊กแมตช์ของคืนนี้นะในส่วนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดนี้เอดิสันคาวานี่น่าจะพร้อมลงสนามแล้วนะอ่าครับเช่นกันกับลูกรักนะครับของรังนิกอย่างสกอตแม็กโทมิเน่นะครับที่ก็คาดว่าน่าจะเพิ่งหายป่วยมาแต่คาดว่า น่าจะชัดเจนแล้วครับแล้วว่ารังนิกน่าจะยัดเขาเข้า สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับนัดนี้นะครับได้แม็กไกวกลับมาลงเป็นตัวจริงครับหลังจากนัดที่แล้วที่เจอกับวัตฟอร์ดเนี่ยได้ drop ไปนะครับนัดนี้มีชื่อของดิเอโกดาโลนะครับซึ่งตำแหน่งนี้เป็นของเอรอนวานบิสก้านะครับ เอ็ม วี พี ในนัดที่แล้วนะครับเดี๋ยวก็ใกล้ๆก็คงจะประกาศรายชื่อจริงๆที่ว่าจะเป็นใครได้ลงในส่วนของแดนหลังนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับด้านหน้า เห็นห้อยชื่อของ อิลังกาไว้นะครับแต่ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่าอาจจะเป็นแอนโทนีอิลังกาหรือว่าแรชฟอร์ดนะครับที่ได้ลงเป็นตัวจริงในบิ๊กบิ๊กแมตช์ครั้งนี้นะครับสรุปเลยละกันนะครับสำหรับส่วนคู่นี้นะครับแม้ว่านะจากสถิตินะครับที่ทัพปีศาจแดงนะครับบุกมาเยือนเอติฮัดนะครับสามครั้งล่าสุดเนี่ยพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ฟอร์มฤดูกาลนี้ของแมนซิตี้นี่มันเป็นของจริงนะครับแม้ว่าฟอร์มจะไม่ได้ตอนนี้ของไม่ใช่ช่วงที่พีคของแมนซิตี้นะแต่ว่าสองนัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า โหดแค่ไหนนะครับซึ่งฟอร์มของปีศาจแดงเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าแย่นะครับ แม้ว่าสิบนัดล่าสุดจะไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละนะฮะเก็บชัยชนะแทบไม่ได้เช่นกันนะครับส่วนใหญ่นี่จบลงด้วยการเสมอแทบทั้งสิ้นเลยนะครับด้วยฟอร์มตอนนี้เนี่ยหากเทียบกันปอนต่อปอน ผมมองว่าแมนซิตี้ดูดีกว่าอยู่หลายขุมนะครับจบเกมนี้ชัยชนะน่าจะเป็นของแมนซิตี้นะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่สามนะครับย้ายมาทางฝั่งเซเรียอาแล้วนะครับเป็น ยูเวนตุสนะครับพบกับสเปเซียนะครับแต่เที่ยงคืนนะครับคืนวันอาทิตย์ตามเวลาบ้านเราในยูเวนตุสอารีนานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งครับเป็นเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับทีมจากอันดับที่สี่มีห้าสิบแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปเซียนะครับที่ตอนนี้มียี่สิบหกแต้มแต้มห่างกันยี่สิบสี่แต้มรั้งอันดับที่สิบหกของตารางไว้สำหรับทางสเปเซียนะครับโดยหกครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางยูเวนตุสนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่านะชนะไปได้สี่ครั้งนะครับเสมอครั้งหนึ่งสเปเซียเก็บชัยชนะไปได้ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับก็หลังหลังจากนั้นเขาก็หายไปจากเซเรียอายาวเลยนะสำหรับสเปเซียเพิ่งกลับมาฤดูกาลที่แล้วสองฤดูกาลที่แล้วนะครับ ครั้งล่าสุดที่เจอกันก็เป็นยูเวนตุสนะครับบุกไปเยือนก่อนนะครับเก็บชัยชนะมาได้ก่อนนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับของทั้งคู่ใน ฤดูกาลนี้นะครับยูเวนตุสเกมในบ้านเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับสิบสามครั้งชนะเจ็ดนะครับเสมอสามแพ้สามอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ rate นะในส่วนของสเปเซียนะครับค่อนข้างย่ำแย่เลยในส่วนของเกมเยือนนะครับสิบสี่ครั้งเนี่ยแพ้ไปถึงแปดนะครับชนะเพียงแค่สี่เท่านั้นเองเสมอสองได้ได้เปอร์เซ็นต์ rate อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่ายูเวนตุสได้เปรียบพอสมควรในนัดนี้นะครับมาดูสถานการณ์ล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ตอนนี้นะครับยูเวนตุสสิบนัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยโอ้ดูดีมากนะฮะชนะหกเสมอสี่นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนฟิออเรนติน่านะครับเก็บชัยชนะมานะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสามครั้งล่าสุดที่ยูเวนตุสออกไปเยือนยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในส่วนของ เกมรับในบ้านนะครับของยูเวนตุสนะครับห้าครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านเนี่ย โอ้ดูดีมากนะครับชนะไปถึงสามครั้งนะครับ สาม สี่ ครั้งนะครับเสมอครั้งเดียวเท่านั้นเองนัดเจอกับโตริโน่นะครับเก็บ clean sheet มาได้ถึงสองครั้งนะครับดุเดือดนะครับเกมในบ้านของ ยูเวนตุสยูเวนตุสช่วงหลังนะครับดูดีเลยนะครับในส่วนของทีมเยือนนะครับสเปเซียสิบนัดล่าสุดก็ถือว่ากลางๆนะครับชนะสี่แพ้สี่เสมอสองนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่านะครับพ่ายให้โรม่าคาบ้านนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะในส่วนของเกมเยือนนะครับล่าสุดฟิออเรนติน่าเนี่ยไปเยือนโบโลญญานะฮะก็แพ้มาอีกนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับทำให้ตอนนี้สเปเซียเนี่ยแพ้มาสามนัดติดแล้วนะครับก่อนนั้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟิออก็แพ้อีกนะครับตอนนี้สเปเซียแพ้มาแล้วสามนัดติดนะครับเกมเยือนนะครับห้าครั้งล่าสุดที่สเปเซียออกไปเยือนนะครับก็ ยังไม่แพ้ใครมาสี่นัดก่อนมาแพ้ให้โบโลญญานี่แหละนะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มที่แย่ลงนะ ต้องดีขึ้นสินะครับแต่นี้ก็คือว่ามีแนวโน้มที่แย่ลงในส่วนของเกมเยือนของสเปเซียช่วงหลังนะครับก็มาเจอกับยูเวนตุสที่ยังไม่แพ้ใครเลยช่วงหลังมานี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมนะครับของทั้งคู่ในนัดนี้กันนะฮะยูเวนตุสนะครับนัดนี้ตัวเจ็บเยอะครับ มีอเล็กซานโดรนะครับเจ็บนะครับจอร์โจกิเอลินีนะครับเลโอนาร์โดโบนุชีนะครับเดนิสซาคาเรียนะครับผมแล้วก็เวสตันแมคเคนนี่นะครับโอ้เจ็บเลยเยอะเลยครับ สี่ห้า คนนะครับแต่ก็พอมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับที่เปาโลดิเบลล่านะครับกับเฟเดริโกเบนาเดสกี้นะครับกลับมาพร้อมอ่า กลับมาซ้อมลงพร้อมกับทีมแล้วก็ถือว่ามี option ให้เลือกอยู่ในนัดนี้นะครับหา ช้อปปิ้งได้เลยนะครับเอาใครไปเสียบตำแหน่งไหนนะครับมาพร้อมกับแผน สี่ สาม สาม ด้วยกันทั้งคู่นะครับในส่วนของสเปเซียนะครับจากนัดที่แล้วที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าเนี่ยนอกจากจะแพ้แล้วนะครับยังพ่วงปัญหามาถึงนัดนี้เลยลามมาถึงนัดนี้ด้วยนะครับทั้งเควินแอเมียนนะครับแล้วก็ยาคุบคิวีคิวีเออร์นะครับที่โดนใบเหลืองในนัดที่แล้วนะครับทำให้นัดนี้ใบเหลืองครบนะครับพักไปตามระเบียบนะครับรวมไปถึงทางจาโคโปนะครับซาร่านะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับนัดนี้หนักเลยนะครับทางซาร่านะครับเจ็บอาจจะพักยาวไปถึงหกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตัวผู้เล่นหลักในนัดที่แล้วเนี่ยหายไปสามคนเลยทีเดียวสเปเซียนะค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับสรุปเลยนะการนัดนี้นะครับแม้ว่ายูเวนตุสนะครับ จะมีปัญหาในส่วนของตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการเก็บชัยชนะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทั้งจากฟอร์มฤดูกาลนี้แล้วก็จากสถิติการพบกันเนี่ยยูเวนตุสดูดีกว่าสเปเซียทุกอย่างนะครับจบเกมเป็นเจ้าบ้านมาลายน่าจะเก็บสามแต้มในบ้านไปได้ไม่ยากนะครับสำหรับคู่นี้นะเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นนาโปลีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอซี มิลานนะครับนัดนี้เป็นศึกของหัวตารางเรียกก็ว่าได้นะใครชนะนัดนี้ได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงแน่นอนนะครับโดยเป็นเจ้าบ้านนาโปลีนะครับทีมอันดับสองนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอซี มิลานนะครับทีมอันดับสามที่ทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันนะครับต่างกันแค่ประตูได้เสียนะฮะ โดยสิบครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นนาโปลีนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าสี่ครั้งนะครับเอซีมิลานชนะไปสองครั้งนะครับเสมอกันสองครั้งนัดล่าสุดนะครับเป็นทางสองนัดล่าสุดละกันนะครับเป็นนาโปลีมาเยือนเอซีมิลานทั้งคู่นะครับเก็บเป็นนาโปลีแล้วก็เก็บชัยชนะกลับบ้าน ทั้งคู่เช่นกันนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งคู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าสองครั้งล่าสุดในปีที่แล้วเนี่ยนาโปลีทำได้ทำไว้ได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะของฤดูกาลนี้กัน เกมเหย้านะครับของนาโปลีเนี่ยสิบสามนัดล่าสุดชนะแปดนะครับแพ้แค่สามเสมอสองอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของเกมเยือนของ เอซี มิลานดูดีกว่าอยู่นิดนึงนะครับสิบสามนัดเนี่ยชนะเก้านะครับแพ้แค่หนึ่งนะครับเสมอสามอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดูดีกว่าอยู่นิดนึงนะครับในส่วนของ เอซี มิลานนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์สิบนัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับ นาโปลีนะครับสิบนัดล่าสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับชนะห้าเสมอสี่นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนลาซิโอนะครับเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งหลังจากที่นาโปลีไม่ชนะใครเลยมาสี่นัดติดนะครับโอ้เสมอกันมาสามนัดก่อนจะแพ้ให้กับบาร์ซ่าในศึกยูโรปาลีกนะครับนัดนี้ก็พลาดตัวเข้าไป เข้ายูโรปาลีกรอบต่อไปให้บาร์ซ่านะครับก็น่าเสียดายสำหรับ ทางนาโปลีนะครับในส่วนของเกมรับนะครับของนาโปลีนะครับห้าครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองจากซาแลนิตาแล้วก็ซามโดเรียนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะในส่วนของเกมในบ้านของนาโปลีจากห้าครั้งล่าสุดนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับเอซีมิลานนะครับสิบนัดล่าสุดก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับนัดล่าสุด ใส่เต็มเหนียวกับอินเตอร์นะครับจบสกอร์แบบศูนย์ประตูต่อศูนย์แบบสุดมันนะครับนัดนี้นะใส่เต็มกันมากนะครับในส่วนของเกมเยือนนะครับของ เอซี มิลานนะครับ สามครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนยังไม่แพ้ใครเลยในส่วนของ เอ ซี นะชนะไปสองครั้งพร้อมกับหนึ่ง clean sheet แล้วก็เสมอครั้งหนึ่งในนัดที่เจอกับซาแลนิตาน่านะครับล่าสุด เอซี มิลานเสมอมาสามนัดติดแล้วนะครับยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างน่าสงสัยว่าช่วงหลังเขาเป็นอะไรนะเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับความพร้อมในนัดนี้ของทั้งคู่กันนะครับนัดนี้นาโปลีนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับซึ่งแผนเดียวกันกับเอซีมิลานเลยนะครับมาแผนเดียวกันเด๊ะๆนะครับนัดนี้นาโปลีขาดแค่เควินมัลกิตนะครับ ที่เจ็บนะครับแต่ว่า ก็มีข่าวดีนะได้สตานิสลาฟนะครับโลบอตกานะครับกลับมายืนคุมในแดนกลางนะครับรวมไปถึงเฮอร์วิงโลซานโนนะครับดาวยิงร่างเล็กนะครับที่ซ้อมลงสนามกับทีมมาร่วมสัปดาห์จนในที่สุดนัดนี้ก็ฟิตพร้อมล่าลงตาข่ายนะครับก็หวังว่าทางเฮียลูซิโนสปาลตินะครับจะเพิ่มเขาลงไปใน สิบเอ็ด รายชื่อตัวจริงนะครับผม ในส่วนของ เอ ซี มิลานนะฮะตอนนี้ก็จะยังไม่มีจอมเก่าอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ ลิ้นพันกันไปหมดแล้วนะครับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับที่ยังคงเจ็บอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงทางอเลซิโอนะครับโรมันโยลี่นะครับที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บเมื่อกลางสัปดาห์นะครับซึ่งรายหลังนี้น่าจะได้ทาง ปีแยร์ลากุลาลูลูนะครับมาทดแทนได้อยู่นะครับปีแยร์กาลูลูนะฮะมาทดแทนได้อยู่นะครับดังนั้นนี้เราอาจจะได้เห็นฟรองแคสซี่นะครับกลางรับนะที่อาจจะโดนดันมาเล่นเกมรุกเหมือนในนัดที่เจอกับ เอมโปลีนะครับเคสซึ่งนัดนั้นเนี่ยเคสซี่ทำได้ดีเลยนะครับกดไปสองประตูติดเลยนะครับตอนนี้ก็ แอบแอบเห็นนะครับว่าเขามาลงมาเล่นในกลางรุกนะครับก็ถือว่าน่าจะเฉิดฉายพอพอสมควรอยู่ในนัดนี้นะครับสรุปกันเลยละกันนะครับคู่นี้เอาจริงๆคู่นี้ผมว่าค่อนข้างสูสีเลยนะแม้ว่าสองนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นทางนาโปลีนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับและก็ล่าสุดเนี่ย ก็เพิ่งบุกไปเก็บสามแต้มจากลาซิโอมาในส่วนของนาโปลีนะครับหลังจากที่โดนบาร์ซ่าเขี่ยตกรอบยูโรปาลีกไปนะครับส่วนทาง เอซี มิลานเนี่ยแม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะเล่นค่อนข้างดีในนัดที่เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับแต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยในนัดที่เจอกับอูดิเนเซ่แล้วก็ซาแลร์นิตาน่าเนี่ยพวกเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำให้ตอนนี้เสมอมาสามนัดติดแล้วนะครับคู่นี้จริงๆผมแอบเชียร์ เอ ซี นะแต่ว่าด้วยฟอร์มตอนนี้เนี่ยคาดว่าน่ายันเสมอกับนาโปลีได้นี่ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับคู่ของนาโปลีกับ เอ ซี มิลานคู่นี้ ผมว่าน่าจะจบลงที่การเสมอนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูฟังท่านนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับหากชอบถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหากเห็นด้วยเห็นต่างมีข้อคิดเห็นประการใดคอมเมนต์ มาได้เลย ต่างข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน